ไปติดตามข่าวในพื้นที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ที่จังหวัดอ่างทองค่ะเขามีการเปิดมหกรรมกลองนานาชาติ ประจำปี 2568 สุดยิ่งใหญ่นะคะ พร้อมทั้งผลักดันหมู่บ้านทำกลองเอกราชสู่ตลาดโลกค่ะ นายชวนินทร์ วงศ์สถิตจิรการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมกลองนานาชาติ และพิธีไหว้ครูกลองครั้งที่ 14 ประจำปี 2568 ที่บริเวณอาคารบริการนักท่องเที่ยว หมู่บ้านทำกลองหมู่ที่ 6 ตำบลเอกราช อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัด นายอำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมในพิธีค่ะสำหรับหมู่บ้านทำกลองตำบลเอกราชเป็นหมู่บ้านทำกลอง และศูนย์ซ่อมกลองแห่งเดียวของประเทศไทยนะคะ และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดอ่างทอง ทางจังหวัดจึงได้จัดงานมหกรรมกลองนานาชาติ และพิธีไหว้ครูตีกลอง เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นชุมชน และประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรม ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย โดยได้จัดงานต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 14 ค่ะ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 มีนาคมนี้ นักท่องเที่ยวสามารถชมการแสดงกลองสุดอลังการจากช่างตีกลองมืออาชีพ ทั้งไทยและต่างประเทศ ชมพิธีไหว้ครูตีกลองแบบโบราณที่หาชมได้ยาก มีสินค้ากลองและเครื่องดนตรีไทยครบวงจรนะคะ ราคาถูกจากโรงงาน สินค้าหายากมีมหกรรมอาหารค่ะ และการจัดแสดงศิลปินชื่อดังตลอดทั้ง 5 วัน 5 คืนด้วยค่ะ